สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มาพบกันยามดึกเพื่อที่จะติดตามข่าวสารทางด้านการเมือง ก่อนหน้านี้ก็ห่างหายกันไปสักระยะนะคะ เกี่ยวกับการเมือง แล้วก็มี่ได้รับการติดต่อจากทางคุณม่อนเนาะ เมื่อวานนี้เขาก็ถามมี่ว่ามี่ได้ทราบข่าวเรื่องนี้หรือเปล่า ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เห็นข่าวผ่านๆแต่ไม่ยอมรับเลยว่า คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเก่าหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไปตามข่าวอย่างจริงจัง คุณม่อนก็เลยส่งข่าวมาว่ามันเป็นข่าวที่ต่างประเทศด้วยนะ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่เรื่องเก่า แล้วก็แสดงว่าเป็นที่สอดอของตัวเขาแล้วแหละ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเพิกเฉยนะ เราคิดว่ามันจะเข้าสู่กระบวนการไปแล้ว เราคิดว่าถ้าจริงหรือไม่จริงเขาก็ต้องไปต่อสู้กันเนาะ แต่พอมันมีข่าวออกมาซ้ำซ้อนและเป็นในลักษณะเดิมแบบนี้ก็แสดงว่าไม่ใช่แล้วแหละ แสดงว่าเป็นที่พฤติกรรมของเขา แล้วเขาก็อาจจะมีความมั่นใจว่าสามารถเอาอยู่ สามารถที่จะกลบเรื่องราวต่างๆได้ พฤติกรรมลักษณะนี้มันเป็นที่ในเรื่องของจิตวิทยาด้วยนะ ก็คือเหมือนกับว่าเขามีความสุข หรือว่ามีความตื่นเต้นในการปฏิบัติการแบบนี้ ถ้าจะให้เขาไปมีความสัมพันธ์ปกติ มีการสมยอมอะไรแบบนี้เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ ไปบางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ไปซื้อกิน ก็คือเขาไม่ได้ชอบทางนี้ เขาชอบลักษณะที่มันสร้างความตื่นเต้น มีความยากลำบาก หรืออาจจะต้องมีการบังคับอะไร หรืออาจจะใช้เป็นเทคนิคอะไรส่วนตัวของเขา ซึ่งตรงนี้เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันยอมรับไม่ได้นะ แล้วยิ่งการที่คุณก้าวเข้ามาในวงการเมือง แล้วคุณก็ยังไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลด้วยซ้ำ ขณะที่ข่าวที่แล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถจัดการได้เลย แล้วก็ถูกสกัด จะว่าถูกสกัดก็ได้เพราะว่าเขาเพิ่งก้าวเข้ามาถูกไหมคะ แล้วก็โดนแฉซะก่อน ดังนั้นมันก็น่าจะเจียมเนื้อเจียมตัวได้แล้วว่าคุณไปไม่รอดอ่ะ คือคดีเก่าคุณยังไม่ได้สะสางแต่ยังไงเอ่ยมันมีคดีเพิ่มขึ้นมาอีกแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณในวัยอายุแค่เนี้ย แสดงว่าคุณปฏิบัติการมานับครั้งไม่ถ้วนหรือเปล่า ตั้งแต่ที่คุณเป็นวัยหนุ่มขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะสะสมแต้มมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ถูกแฉแค่นั้นเอง คนอื่นๆที่ผ่านมาเหยื่ออาจจะมีความรู้สึกอับอาย แล้วก็ไม่ได้กล้าที่จะออกมาปูดข่าว อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายพอสมควรเลย เพราะว่าในสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้รู้สึกสำนึกผิด หรือคุณไม่ได้ให้เกียรติในความเป็นเพศหญิง แล้วก็ยังย่ามใจที่จะกระทำการต่อ ณตอนนี้ก็มีคนออกมาตำหนิถึงพรรคก้าวไกลนะคะว่ามีการเคลื่อนไหวช้าไปหรือเปล่า หรือว่ามีการปกป้องหรือเปล่า อันนี้เราต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้เห็นด้วยนะคะ แล้วก็ยืนยันเลยว่าควรจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องปกป้อง คือในการปกป้องเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงแรกว่าเราต้องดูหลักฐานก่อนนะว่าอาจจะถูกใส่ความจะถูกวางยาใส่ร้ายป้ายสีหรือไม่นะคะ อันนี้คือเป็นในเคสแรกๆเนาะเป็นในช่วงแรกก็คือต้องดูก่อนแต่ถ้าเกิดว่าพอเห็นหลักฐานอะไรมันทั้งหมดแล้วก็คือต้องตัดต้องให้มีการวางมือไปจากพรรคก่อน แล้วคุณก็ไปสู้คดีโดยที่ว่าทางพรรคก็ไม่ต้องไปปกป้องหรืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้น คือคุณต้องไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงกับการกระทำที่คุณทำอันนี้คือเป็นสิ่งที่ควรจะทำอย่างชัดแจ้งเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรื่องมันไปไกลถึงต่างประเทศด้วยซ้ำเราก็ตกใจนะว่าเขามีความกล้ามีความมั่นหน้าอะไรขนาดนั้นนี้ถือว่ามั่นหน้าเกินเบอร์จริงๆนะว่าเรื่องมันจะไม่แดงขึ้นมาแล้วยิ่งเป็นข่าวของต่างประเทศด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากที่สุด แล้วก็พัวพันถึงเรื่องของความเป็นสสความเป็นรัฐบาลของประเทศไทย อันนี้เราก็เห็นด้วยว่าควรจัดการให้ถึงขั้นเด็ดขาดเลย ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า เราไปดูที่ข่าวแรกนะคะ คุณสรยุทธ์กรรมกรข่าวได้บอกเอาไว้เมื่อวานนี้บอกว่าปูอัด ได้บอกว่าผมปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ว่าผมไม่ได้ทำตามความผิดที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน ในส่วนที่ถูกกล่าวหาอย่างไร ผมขอดูก่อน เพราะว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมถูกกล่าวหาด้วยเรื่องอะไร ในประเด็นไหนบ้าง เพราะผมนั้นยังไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหา หรือว่ามีโอกาสในการชี้แจงต่อพนักงานสอบสวน และผมขอตั้งคำถามกับกระบวนการยุติธรรม ผมสงสัยมากว่าทำไมถึงเป็นการข้ามไปออกหมายจับ แทนที่จะเป็นหมายเรียกไปทราบข้อกล่าวหาให้ผมได้ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ก่อน เป็นการดำเนินการของตำรวจแล้วก็ผู้ที่กล่าวหาฝั่งเดียวหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ผมยืนยันว่าผมไปรับทราบข้อกล่าวหาอย่างแน่นอนว่ามีประเด็นไหนบ้าง และรอบนี้ผมจะสู้แน่นอน ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้กระทำอย่างที่ผมถูกกล่าวหา ถามกับตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ 1. จากที่ผมได้กล่าวข้างต้นผมถามว่าผมอยู่ตรงไหนของสมการในกระบวนการยุติธรรมนี้หรือไม่อย่างไร 2. ทำไมถึงไม่ออกหมายเรียก คิดว่าผมจะหนีหรือไม่อย่างไร และผมจะหนีไปทำไม รอบนี้ผมไม่ยอม ผมสู้แน่นอนในกระบวนการยุติธรรม โอ้นี่เรียกได้ว่าเป็นความมั่นใจส่วนบุคคลของเขานะ อันนี้เราก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าตามปกติแล้วคนที่ทำความผิดเนาะมันมักจะมีเหมือนแบบชนะติดหลังหรือว่าเป็นวัวสันหลังหวะแต่ คราวนี้คือเขาก็มั่นหน้าในการออกมาแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเอง แล้วยืนยันว่าสู้กลับอย่างแน่นอน อันนี้เราก็สะพรึงอยู่เหมือนกันนะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เราก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขาผิดจริงเนี่ยเขาจะกล้าขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้มันก็เลยเกิดความก้ำกึ่งแล้วแหละ ดังนั้นในความรู้สึกของเพื่อนๆเพื่อนๆคิดอย่างไร เพื่อนๆคิดว่าปูอัดผิดจริงหรือไม่ กระทำการจริงหรือไม่ แล้วทำไมเขาถึงกล้าที่จะสู้กลับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ข่าวของการแถลงของตำรวจเชียงใหม่นะคะ อันนี้เป็นของทางสื่อมติชน ตำรวจเชียงใหม่โต้สสปูอัด ออกหมายจับคดีขอขอนักท่องเที่ยวสาวชาวไต้หวันทำตามขั้นตอนของกฎหมาย อัตราโทษสูงเกิน 3 ปี ความคืบหน้าหลังจากศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหมายจับนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิตหรือสสปูอัด สสพรรคไทยก้าวหน้า ในข้อหาของการขอขอหลังจากที่มีนักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองเชียงใหม่ว่าถูกนายปูอัดขอขอเหตุเกิดที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ เมื่อเวลา 2:00 นของวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานี้เอง โดยตำรวจได้ส่งหนังสือขออนุญาตจับกุมต่อประธานสภาในระหว่างสมัยประชุมขณะที่นายปูอัดโต้ตอบทางตำรวจว่าไม่ได้ทำตามขั้นตอนโดยจะต้องออกหมายเรียกก่อนแต่กลับออกหมายจับโดยทันที อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตต้องเน้นอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาระบุเอาไว้ว่าคุณปูอัดเนี่ยเป็นสสพรรคไทยก้าวหน้า อันนี้เดี๋ยวคนจะสับสนเนาะว่าไปพัวพันอะไรกับพรรคก้าวไกล อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ก้าวไกล ไม่ใช่ประชาชน แต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งของสสพรรคไทยก้าวหน้า ล่าสุดในวันที่ 8 นะคะ ทางรองผบก.จังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าคดีนี้ตำรวจทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการ หลังจากรับแจ้งเหตุก็ได้เข้าไปเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ แล้วก็รอผลตรวจจากแพทย์ก่อนที่จะแจ้งให้ทางปูอัดได้ทราบเรื่อง แล้วก็ดำเนินไปตามขั้นตอนของกฎหมาย กับคำถามนะคะ ว่าทำไมตำรวจไม่ออกหมายเรียกก่อนที่จะมีการออกหมายจับ เพราะว่าทำตามกฎหมายมาตรา 66 วงเล็บ 1 คดีที่มีโทษเกิน 3 ปี สามารถออกหมายจับได้ทันทีไม่ต้องออกหมายเรียก พนักงานสอบสวนจึงได้รวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลเป็นไปตามกฎหมายและทุกอย่างอยู่ในดุลพินิจของศาลในการออกหมายจับครั้งนี้ อันนี้ตำรวจได้ชี้แจง สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ คุณเห็นไหมคะว่าเขาบอกว่ามีโทษเกิน 3 ปี สามารถออกหมายจับได้ทันทีไม่ต้องออกหมายเรียก ทีนี้ขออ้างอิงไปถึงนักกิจกรรมประชาธิปไตยเห็นไหมคะที่เราเคยตั้งข้อสังเกตหลายๆ ครั้งเลยที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีหมายเรียกมาให้รับทราบข้อกล่าวหาก่อนทำไมถึงมาบุกจับบริเวณทางด่วนขณะขับรถอะไรต่างๆที่เราเคยได้ผ่านพบในหมู่นักประชาธิปไตยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าในกฎหมายนี้แหละนะคะว่าถ้ามีคดีโทษเกินกว่า3ปีก็คือไม่ต้องรอหมายเรียกละงานนี้บุกจับได้เลย ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.เมืองเชียงใหม่กล่าวว่าหญิงสาวชาวไต้หวันผู้เสียหาย ขณะนี้ได้เดินทางกลับประเทศไปแล้ว ในส่วนของคดีทางกงสุลไต้หวันเป็นผู้ติดตามเรื่องให้ ถ้าปูอัดมามอบตัวหรือว่ามีการจับกุมก็ยังไม่ทราบว่าผู้เสียหายจะเดินทางกลับมาที่เชียงใหม่อีกหรือไม่ ส่วนการออกหมายจับนั้นตำรวจยืนยันว่าได้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายทุกอย่าง ข่าวของมติชนเช่นเคยนะคะ รองโฆษกพรรคประชาชนไล่ปูอัดลาออกจากสสขอสภาโหวตส่งตัวดำเนินคดีทันที อันนี้เป็นอดีตเพื่อนร่วมพรรคนะคะ เรียกร้องให้มีการลาออกจากสสด่วน ชวนสภามาสร้างมาตรฐานร่วมกัน หากสสถูกออกหมายจับในคดีอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นฆ่าคนตุยหรือว่าค้ามนุษย์ ขอค้าอาวุธ ควรลงมติส่งตัวไปให้ตำรวจดำเนินคดี ไม่ควรมีความคุ้มกันในฐานะของสสอันนี้เราเห็นด้วยนะคะ วันที่ 7 กุมภาพันธ์นะคะ นางสาวภัคมลเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อรองโฆษกพรรคประชาชน ได้กล่าวถึงในกรณีของการออกหมายจับปูอัดว่าก่อนอื่นตนขอประณามพฤติกรรมที่เกิดขึ้น โดยพฤติการแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่กลับเกิดแบบซ้ำๆหลายครั้งในหลายกรณี จนทำให้อดีตพรรคก้าวไกลนั้นลงมติขับออกจากพรรคแต่จนแล้วจนรอดก็ยังเกิดขึ้นซ้ำอีก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ถูกกล่าวหาต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งไม่ให้เกิดในกรณีอื่นๆ เพิ่มเติมจากเรื่องที่เคยเกิดขึ้นมานานแล้ว จึงถือว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้และไม่ใช่ประเด็นส่วนบุคคลของทางสสแต่เป็นเรื่องมาตรฐานขององค์กรสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนด้วย อันนี้เราตกใจมากเลยนะคะว่า เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมปีใหม่ที่ผ่านมานี่เอง แสดงว่าเขาไม่ได้รู้สึกเลยว่าเขายังคงมีคดีความเก่าที่เป็นตราบาปแล้วก็ยังไม่ได้รับการสะสาง แต่มีการย้ายพรรคไปโดยที่ว่ามีความชื่นมื่น เขาอาจจะมั่นใจก็ได้ว่าเห็นไหมที่ผ่านมาเขาไม่ได้อยู่กับพรรคก้าวไกลเขาก็ไปอยู่กับพรรคอื่นก็ได้พรรคอื่นก็ยังอ้าแขนรับ แต่สิ่งที่เรา แปลกใจอยู่ในมาตรฐานพรรคใหม่ของเขาเนี่ยเรายังมีความรู้สึกเลยนะว่าแล้วพรรคเนี้ยมันจะให้ความมั่นใจกับประชาชนได้อย่างไร ในขณะที่พรรคก้าวไกลรับไม่ได้แล้วขับออก แต่คุณยังอ้าแขนรับเนี่ยแสดงว่าประชาชนเนี่ยต้องพิจารณาแล้วนะว่าพรรคแบบนี้คุณไว้ใจได้หรือเปล่าถูกไหมคะคุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากพรรคนี้ ในเมื่อพรรคคุณยังเอาคนที่มีคดีความแบบนี้เข้ามาทำงานอย่างน่าชื่นตาบาน อันนี้เราก็รับไม่ได้จริงๆดังนั้นตนจึงขอกดดันให้สสปูอัดลาออกจากการดำรงตำแหน่งผู้แทนราษฎร และเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็ว อย่างไรก็ตามกรณีที่สภ.
ภูธรเชียงใหม่ได้ทำหนังสือถึงสภาเพื่อขออนุญาตในการจับกุมตามหมายศาลเพื่อไปดำเนินคดีในระหว่างการสมัยประชุมสภานั้น ที่ผ่านมาตามปกติแล้วตามแนวปฏิบัติของสภาทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเป็นคดีใดมติของสสก็พร้อมใจที่จะเป็นเอกฉันท์ไม่ส่งตัวสสที่ถูกออกหมายจับไปให้ตำรวจดำเนินคดีระหว่างสมัยประชุม เพื่อไม่ให้การทำหน้าที่สสในฝ่ายนิติบัญญัติสะดุดลงจากการถูกกลั่นแกล้ง แต่กรณีของสสปูอัดนั้นซึ่งถูกออกหมายจับในความผิดฐานขอขอเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากและบุคคลดังกล่าวนั้นก็มีพฤติกรรมซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ควรที่จะให้เป็นผู้แทนราษฎรต่อไปอีกดิฉันในฐานะของผู้แทนราษฎรอยากจะให้สภาชุดนี้สร้างมาตรฐานร่วมกันให้มีมติส่งนายปูอัดให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการส่วนคดีทางด้านการเมืองที่มีการกลั่นแกล้งกันหรือว่าเป็นคดีที่มาจากการทำหน้าที่ของสสก็ควรที่จะได้รับความคุ้มกันแต่ถ้าหากเป็นคดีที่เป็นอาชญากรรมโดยแท้และเป็นการกระทำที่เกิดขึ้นโดยส่วนตัวเป็นเรื่องที่ร้ายแรงเช่นในกรณีนี้ขอขอหรือว่าการก่ออาชญากรรมให้ถึงแก่ชีวิตการค้ายาค้ามนุษย์พวกนี้เพื่อนสสไม่ควรปกป้องจึงขอเรียกร้องสภาว่าถ้าหากกรณีของสส ชัยยามพวานไม่ลาออกเองในเวลาที่เหมาะสมพวกเราทุกคนก็จะต้องร่วมมือส่งตัวบุคคลดังกล่าวให้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอันนี้นางสาวภัคมลกล่าวอันนี้เราเห็นด้วยทุกกรณีเลยนะคะในกรณีแบบนี้คุณเห็นไหมคะว่า พรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนที่ชัดเจนอันนี้คือเป็นโฆษกนะคะแล้วก็มีการระบุที่เป็นการแยกกรณีด้วยว่าถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของการกลั่นแกล้งทางด้านการเมืองเนี่ยอาจจะเข้าใจได้นะว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีแต่ในเคสของปูอัดเนี่ยมันเห็นชัดอะว่ามันเป็นในลักษณะของพฤติการที่มีมาจากส่วนตัวเป็นในเรื่องของที่ลับอะอันนี้ก็ถือว่าลำบากอยู่ไม่น้อยดังนั้นในสิ่งที่คุณภัคมลพูดเนี่ยมี่คิดว่ามันโอเคนะในระดับที่มันไม่ใช่เป็นคดีแรกอะมันเป็นพฤติกรรมแบบซ้ำๆที่แสดงว่าเจ้าตัวเขาชอบแนวนี้จริงๆไปดูข่าวต่อไปของทางสื่อไต้หวันนะคะมีการตีข่าวสสปูอัดถูกศาลไทยในการตั้งข้อหาขอขอนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันเช้าสื่อไต้หวันตีข่าวสสปูอัดถูกศาลไทยตั้งข้อหาขอขอนักท่องเที่ยว ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าสื่อไต้หวันหลายแห่งเลยรายงานข่าวในกรณีที่นายปูอัดได้ถูกศาลออกหมายจับ โดยไต้หวันนิวส์นะคะได้รายงานว่าสื่อไทยต่างรายงานข่าวดังกล่าว โดยตำรวจเชียงใหม่ได้เปิดเผยว่าหญิงสาวชาวไต้หวันในวัย 25 ปี ระบุว่าถูกสสปูอัดขอในโรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อเดือนมกราคม หลังจากที่มีการดื่มกินด้วยกัน โดยศาลได้ออกหมายจับปูอัดไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทั้งนี้นะคะมีทั้งภาพกล้องวงจรปิด แล้วก็บันทึกทางการแพทย์ยืนยัน โอ้โห นี่น่ากลัวมาก หลักฐานมัดตัวมันจะดิ้นหลุดได้อย่างไร แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ถึงแม้ว่าจะ เป็นนักท่องเที่ยวอายุ 25 ปี แต่ก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองนั้นตกเป็นเบี้ยล่าง เห็นไหมคะว่าพอเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยก็ไปแจ้งทางสถานทูต ไปหารือไปปรึกษาแพทย์ไปตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันว่าเขาจะมีความแค้นส่วนตัวอะไรกันไหม อันนี้เราก็ต้องยอมรับอะนะว่าในโลกสังคมทุกวันนี้ผู้หญิงก็ไม่ได้เป็นฝ่ายอ่อนแอฝ่ายเดียว เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง เพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตที่จะอยู่ตรงกลาง ถ้าปูอัดคิดว่าตัวเองไม่ผิดจริง คุณก็ต้องเอาหลักฐานไปสู้คดี แต่มันก็ค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะ อย่างที่เราทราบเลยว่าในกรณีของสมรักคำสิงห์นี่ก็ใช่ เห็นไหมคะว่าอ่วมเหมือนกัน ดังนั้นคุณเห็นไหมคะว่าผู้ชายหลายๆคนเนี่ยคุณต้องอย่าประมาทนะ อย่าคิดว่าผู้หญิง เป็นเบี้ยล่างแล้วคุณจะสามารถฉกฉวยโอกาสได้ตลอด ถือว่าเป็นของฟรี ถือว่าเป็นกำไรชีวิต สามารถที่จะ ได้กันไปแบบ เขาเรียกว่า <laughs> จะพูดว่ายังไงดีอะพอถึงเวลาก็แยกย้ายอะไรกันแบบนี้ คุณอย่าลืมนะคะ ว่าผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ฉลาดนะ แกมโกงซะด้วย เพราะว่าในความสัมพันธ์อันนี้เขาสามารถเอาไปเรียกร้องได้ มันก็สู้คดีกันลำบากมากนะสำหรับการให้อภิสิทธิ์ของผู้หญิง อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่างานนี้ปูอัดก็อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ คือข่าวมันไปถึงต่างประเทศแล้ว เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าสื่อไต้หวัน สถานทูตไต้หวันเขาก็จับตามอง ดังนั้นการดำเนินคดีเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ถูกทั่วโลกได้จับตามอง อันนี้ก็คงต้องไปสู้ตามความจริง ทั้งยังมีการอ้างข่าวสด English ว่าคาดว่าจะมีการหารือในเรื่องนี้ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ และมีสสอย่างน้อยหนึ่งคนเรียกร้องให้ปูอัดนั้นลาออกก็น่าจะเป็นคุณภัคมลคนนั้นหรือเปล่า โดยรายงานด้วยว่าหญิงสาวชาวไต้หวันรายดังกล่าว ได้เดินทางกลับถึงประเทศไต้หวันอย่างปลอดภัยแล้ว และขอให้สื่อเคารพในความเป็นส่วนตัว และให้มั่นใจในกระบวนการตุลาการของไทย นายชัยยามพวานได้ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกล พรรคฝ่ายค้านหลักของไทยเมื่อปีก่อน เนื่องจากข้อกล่าวหาในเรื่องของการประพฤติผิดทางเพศในขณะที่เป็นสสคนเดียวของพรรคไทยก้าวหน้า เราแวะไปดูข่าวของไทยรัฐนิดนึง ไทยรัฐได้ระบุถึงรายละเอียดบอกว่า หลังผู้เสียหายได้นั่งดื่มกินที่ร้านในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้พบสสปูอัดเข้ามาพูดคุยกันอย่างถูกคอ มีการอาสาไปส่งที่ห้องแล้วใช้กำลังขอเหยื่อเข้าแจ้งความที่สภ.เมืองเชียงใหม่ ตำรวจประสานงานกับทางไต้หวัน มีการส่งเรื่องไปถึงตำรวจนำเสนอประธานรัฐสภาพิจารณา ส่วนทางด้านของวันนอยังไม่ได้รับเรื่องเร่งบรรจุเป็นวาระสสหญิงรุมประนามพฤติกรรมป่าเถื่อน ส่วนคุณปิยบุตรนะคะได้จี้ให้ลาออก ไต้หวันแจ้งผู้เสียหายได้กลับบ้านเกิดเรียบร้อยแล้ว เชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทย โดยที่สสปูอัดออกมาปฏิเสธทุกกรณี มั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเองพร้อมกับสู้กลับอย่างแน่นอน ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่ปูอัดได้ใช้สำหรับในการแจ้งข่าวสารกับสื่อ ทีมงานได้ชี้แจงแทนว่าปูอัดนั้นโดนใส่ร้ายเหมือนเดิมเป็นการดิสเครดิตครับ ส่วนทางด้านของหัวหน้าพรรคไทยก้าวหน้าได้กล่าวว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับปูอัด อยู่ในระหว่างให้เจ้าหน้าที่พรรคได้ประสานงาน เพิ่งจะทราบเรื่องก็ต้องรอดูข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เรื่องดังกล่าวต้องให้โอกาสปูอัดก่อน เพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัว ส่วนการเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ปูอัดยังไม่ได้แจ้งพรรคอาจจะไปภารกิจส่วนตัว หรืออาจจะเป็นในฐานะของสส เมื่อถามว่าพรรคจะมีมาตรการอย่างไร เพราะว่ากระทบต่อชื่อเสียงของพรรคทางหัวหน้าก็บอกว่าอาจจะมีผลแต่หลังจากที่ตรวจสอบแล้ว และมีการสอบสวนจากทางตำรวจก็จะหารือกับคณะกรรมการบริหารพรรคต่อไป อย่างไรก็ตามปูอัดนั้นเคยมีประวัติมาแล้ว ตอนนี้พรรคก็ยังคงให้โอกาส ก็ต้องรอดูรายละเอียดก่อนว่าเป็นอย่างไร อันนี้ขอเน้นย้ำนะคะว่าเขาไปอยู่ที่พรรคใหม่แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนอะไรแล้วนะ อย่าเข้าใจผิดนะ เพราะว่าจะมีพวกสลิ่มเนี่ยพยายามที่จะออกมาด่าทางพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคประชาชนอย่าลืมนะคะเขาขับออกนะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เป็นการ take action ที่สมเหตุสมผล เพราะว่ามันเป็นเรื่องของภาพรวม ดังนั้นในเมื่อเจ้าตัวผิดก็ขับออกไปจากพรรคแล้วให้คุณไปเคลียร์ตัวเอง แต่คุณดูนะคะว่าคดีความยังไม่คืบหน้าไปไหนเลย แต่เขากลับได้ไปอยู่ในพรรคใหม่แล้วเรางงมากกับพรรคใหม่ที่ไปรับเขาอะแล้วคุณดูมกราที่ผ่านมาเนี่ยคือปีใหม่เนี่ยคุณยังไปก่อคดีอีก แต่ว่าพูดถึงอันนี้เราพูดในความยุติธรรมนะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงเหมือนที่มี่ได้พูดไปแหละว่า บางครั้งผู้ชายก็มั่นหน้าก็เข้าข้างตัวเองคิดว่า โอ้เขาให้ฟรีเราก็เอา ตามสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยมี่คิดว่าแบบนี้มีเยอะมากมายเลย ดังนั้นในการกระทำลักษณะแบบนี้มันก็มีในกรณีของการเรียกหาผลประโยชน์นั่นก็คือการแบล็กเมลเนี่ยแหละ บางครั้งก็จะเป็นในแง่ของสามีภรรยาด้วยซ้ำก็คือ ภรรยาเนี่ยมาตกเหยื่อส่วนสามีก็ตามถ่ายคลิปพอถึงเวลานะคะก็ไปเคาะประตูที่ห้องแล้วก็ไปโหวกเวกโวยวายว่าเนี่ยไปมีสัมพันธ์กับภรรยาเขาหรือว่าแฟนเขาแล้วก็ไปตกทรัพย์แบบนี้ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผู้ชายปัจจุบันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคือไม่ใช่ว่าคุณคิดว่าโอ้ มาเหยื่อมาถึงที่แล้วเราไม่คว้าไว้เดี๋ยวก็จะเสียเชิงชายอันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งด้วยเช่นกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือสังคมก็อาจจะเข้าข้างผู้หญิงในส่วนหนึ่งนะว่าสมมตินะคะอันนี้มีแค่ยกตัวอย่างว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการวางยาจริงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณปูอัดเขาเสียเปรียบด้วยเช่นกันก็คือมันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้อะถ้าเป็นการวางยาเป็นการตบทรัพย์อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นกฎหมายเขาก็อาจจะช่วยเพศหญิงในส่วนหนึ่งในการทำคดีเหมือนอย่างกรณีของสมรักคำสิงห์ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสังคมจะวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับสาวที่อายุ 17 คนนั้นก็ตามแต่ว่าเห็นไหมคะพอกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยก็เหมือนเป็นการคุ้มครองฝ่ายหญิงด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนทางด้านของสสลิซ่าหรือว่านางสาวภัคมลสสบัญชีรายชื่อรองโฆษกพรรคประชาชนก็กล่าวประณามนะคะนี้เราทราบอยู่แล้วว่ากดดันให้ทางสภาเนี่ยคือเหมือนกับขับไล่ออกจากการเป็นสสแล้วก็ยืดอกเดินหน้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วที่สุดส่วนทางด้านของนางสาวพัสรินนะคะสสกรุงเทพมหานครของพรรคประชาชนก็โพสต์ Facebook ว่าขอประณามการกระทำของปูอัดอย่างถึงที่สุดการที่บุคคลที่เคยดำรงตำแหน่งผู้แทนราษฎรกลับเป็นผู้กระทำความผิดในคดีที่มันร้ายแรงขนาดนี้เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงปัญหาลึกซึ้งในระบบการเมืองไทยปูอัดนั้นเคยมีประวัติในการละเมิดวินัยของพรรคอย่างร้ายแรงและถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลจากพฤติกรรมคุกคามทางเพศแต่ก็ยังกล้าที่จะย้ายไปอยู่สังกัดพรรคไทยก้าวหน้าและดำรงตำแหน่งในสภา รัฐสภาควรเป็นสถานที่ของผู้แทนประชาชนแต่กลับกลายเป็นที่ซุกซ่อนของผู้ที่กระทำความผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าการขอขอไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงต่อศักดิ์ศรีและสิทธิมนุษยชนดิฉันไม่อาจยอมให้ผู้ก่อเหตุนั้นลอยนวลพ้นผิด ขอให้เรื่องนี้ถูกดำเนินคดีจนถึงที่สุดคืนความยุติธรรมให้กับผู้ถูกกระทำโอ้โหผู้หญิงคนนี้พูดดีมากนะนี่ก็คือเป็นสสของพรรคประชาชนส่วนนายปิยบุตรนะคะอาจารย์ป๊อกก็ได้บอกว่า นายปูอัดเนี่ยควรแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกจากสส หากไม่ยอมลาออกในสัปดาห์ต่อไปก็จะมีการประชุมสภาต้องมีการเรียกร้องกดดันให้สภานั้นต้องมีมติอนุญาตให้ส่งตัวปูอัดนั้นไปสอบสวนในฐานะของผู้ต้องหาในคดีอาญาเจตนารมณ์ของการคุ้มกันของสสตามมาตรา 125 วรรคแรกมีเอาไว้เพื่อป้องกันมิให้อำนาจฝ่ายบริหารซึ่งในกรณีนี้ก็คืออำนาจในการตั้งข้อหาสอบสวน จับของพนักงานตำรวจ เป็นการกลั่นแกล้งฝ่ายนิติบัญญัติ ถ้าเป็นการกลั่นแกล้งในเรื่องของคดีการเมือง ถ้าเป็นคดีหมิ่นประมาท คดีอันเกิดจากการแสดงความคิดเห็น หรือการปฏิบัติหน้าที่ และเป็นความผิดที่ร้ายแรง อย่างเช่น ในเรื่องของการเอาถึงแก่ชีวิต การจ้างวาน การค้ายา ค้ามนุษย์ ขอ เห็นว่าสภาควรมีมติอนุญาตให้นำตัวสสเป็นผู้ต้องหาไปดำเนินคดีได้เลย ในขณะที่สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของไทเปประจำประเทศไทยได้เปิดเผยว่าสำนักงานมั่นใจในระบบยุติธรรมของไทยและหวังว่าสื่อจะไม่เปิดเผยรายละเอียดของคดี เพื่อเคารพและปกป้องในความเป็นส่วนตัวของสาวชาวไต้หวันที่เกี่ยวข้อง สำหรับประวัติของนายชัยยามพวานมั่นเพียรจิต สสกรุงเทพมหานครของพรรคไทยก้าวหน้าในปัจจุบันนี้ ได้สร้างเรื่องอื้อฉาวในครั้งนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมซ้ำซ้อนไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อครั้งเป็นสสกรุงเทพมหานครของพรรคก้าวไกล ก็เคยถูกมติของพรรคได้ขับไล่ออกจากพรรคไปแล้ว จากปมของการคุกคามทางเพศเหยื่อ ซึ่งเป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลถึง 3 ราย เมื่อปีพ.ศ. 2566 มีประสบการณ์การทำงานเป็นนักวิจัยผลิตภัณฑ์แห่งหนึ่ง แล้วก็แอปพลิเคชันแห่งหนึ่ง โดยมุ่งหวังให้เด็กๆทุกคนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนจากกลุ่มในการรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ร่างแล้วก็รื้อระบอบประยุทธ์ อีกทั้งยังเป็นตัวแทนรณรงค์แก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน หรือว่าร่างของไอลอว์ เป็นสมาชิกของกลุ่มในการขับเคลื่อน เพื่อที่จะให้ความรู้ประชาชนทางด้านรัฐธรรมนูญไทยและสากลเป็นต้น ทั้งมวลนี้ก็คือข่าวสารความรอบด้านของในคดีนี้นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ